ไหวไหมมึงว่า
พร้อม ฮิวออกมา3แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหว
เฮ้ย
ยังไงก็ไหว
อย่างนี้ไหวนะถ้าอย่างเงี้ย
หมายถึง ซาเวีย
ต้องดูวงนอกซาเวีย
หมอกลับไปเลยเอากลับไปให้หมดเลยอุ้มกลับไปได้
เออ หมอฉลาดมาก
5แล้ววะ4 5
คุณตำรวจ
ของคนเดียวเสร็จแล้วเข้าไปเสร็จแล้วเข้าไปเสร็จแล้วให้หมอจัดการ
เออมันต้องงั้นหมอ เฮ้ยเริ่มได้เนี่ยอย่างนี้ได้นะ
เยอะละเยอะละ เอาวางแค่กระเบื้องนะเดี๋ยวผมเอาให้ อีกคนนึงอีกคนนึงได้ปะ อีกคนนึง
อารมณ์แบบคนจะไปแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งไป อารมณ์นะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไป เมื่อกี้ได้ยินเสียงระเบิดกี่ลูกนะ2 ลูกปะ
ซ้อนอ่ะพี่ระเบิดซ้อน
มักมารถปะ
ไอ้ตามเฮ้ย รีบจัดรีบจัดอย่าซูม
เหมือนอยู่ใน section แล้วระเบิดมันซ้อนเรื่อยๆอ่ะ
ไอซูมจะเอาให้ไหมดูดิ
หมอต้องหนีหมอไปก่อนหมอ ยื้อไอ้เหี้ย กูว่าโดนนะเนี่ยใช่ไง
หลังไฟหลังไฟหลังไฟ
สไนเฮ้ยมีสไนเฮ้ยมึงมองซ้ายดิ
มาแล้วซาเวียซ้อนหลัง
ข้างบนนู้นเลยวะ
รีเพื่อนดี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 
เรียบร้อยดีนี้ คำซามิตา
เฮ้ย
เฮ้ยเขายิงใส่เรานั่นแหละพี่
ไม่เป็นไรเราคนดูไม่ต้องเลยละ
สไนกระสุนกระจาย
ก็รอ
ต้องบ้านหน่อยเพื่อน
ฮะเกิดมาแล้ว
ต้องบ้านหน่อยต้องบ้านหน่อยต้องบ้านหน่อย
ตำรวจเขา ลงเหรอเออชุบหมดแล้ว
เอาแล้วทำไมเขาเอาศพไปอ่ะ
เหวอ เหวอ ส่งไปเหวอ เหวอเลย
เขาไปเยอะแล้วเนาะ
ตำรวจมันต้องเอาศพออกอย่างเงี้ยมันตำรวจมันสู้ไม่ได้เว้ย
ใช่
พื้นมันเป็นพื้นที่ของเขาอ่ะมันจริงๆมันต้องแบบ
อ้าวแล้วสีฟ้าเริ่มมา
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดหมดปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยมันออกเยอะจังวะ
เหี้ยใช่ปะเนี่ย
บ่าวิ่งออกมาวิ่งออกมา อย่ายิงนะครับลูกก็อย่ายิงยกก็อย่ายิง
ยิงนะครับยิงบนหมอด็อกเตอร์
เดินมาเดินมาเดินมา
ด็อกเตอร์
ปล่อยได้แล้วครับปล่อยได้แล้วปล่อยได้แล้ว
ตำรวจ
เฮ้ยรีบเอาเขาไปส่งเร็ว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 
รถสี่รถสี่รถสี่นะมา รถสี่นะมากลับมาอย่ากาเซีย
วางเอาไว้ตรงนี้
วางระวังระวังระวังแล้วดันดัน กาเซียกาเซียรถออกจากหน้าบ้านนะครับกาเซียออกจากหน้าบ้านเลยตำรวจกาเซียมึงไม่ออกไปดิมึงไม่ออกไปมึงไม่ออกไป
เฮ้ยมายิงมาหน่อยดิ
มาดิสัตว์
ตำรวจถืออาวุธหน่อยดิ ยิงคนเขาไว้หน่อยเออ
ฆ่าเลย
ยิงคนเขาไว้
ฆ่าไอ้ควายฆ่าไอ้สัตว์ตายไอ้ควาย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยไม่มึงเอาระดาวก่อนมึงเอาระดาวระดาวลงมาระดาวขึ้นมาระดาวขึ้นรถ
เฮ้ยถ้าเขาไม่เงียบก็ตีเขาให้ตายหมดเลย เอาเขาขึ้นรถ เอาเขาขึ้นรถ เอาเขาขึ้นรถกลับไป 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 เอาเขาขึ้นรถกลับไป
มึงไม่อุ้มกาเซียเลยเบิร์ดไปเบิร์ดไปอุ้มกาเซียกลับด้วยอุ้มกลับด้วย
เดียวเลยเหี้ยอยากเล่นมากใช่ปะ
ของก็เท่ารถก็เท่าแต่ไม่ชนะไอ้เหี้ยกากของก็เท่ารถก็เท่า
ไอ้เหี้ยหลวงไอ้เหี้ยอะไรไปอุ้มกลับให้หมอซาเวียมึงอย่าเอาไปให้ซาเวียหลบเพื่อนดีซาเวีย
ทุกคนเลย
ยิงให้หน่อยคนนึง
ให้ GC ด้วยให้ GC ด้วย
คุณหน่อยคนนึง
เอาเขา
ยิงยิงไม่เอาไม้ยิง อยากบอกว่ายิง ถือปืนยิงอะไรก็ได้ยิงหน่อย
เอาเขากลับโรงพยาบาลเอาเขากลับโรงพยาบาล
ซาเวียซาเวียถือ taser เออนั่นแหละไอ้เธอหลบเธอหลบ
ซาเวียอุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อยตำรวจมาหน่อย
เฮ้ยโวยเปียกกูหน่อยเด้อเขากลับโรงพยาบาล
กลับโรงพยาบาลครับเสีย
มึงมาช่วยกูหน่อยดิ
เสียงไป
เดือด
เอาเขากลับโรงพยาบาลเร็วๆเอาเขากลับโรงพยาบาล
สงสารอะไรวะ
เขากลับโรงพยาบาลนะเราต้องกลับโรงพยาบาล
จะหมดจะหมด
มีรถว่างป่ะ
เสียงจะหมดแล้วเสียงจะหมดแล้ว
เร็วเร็วช่วยกันด้วยสิโว้ย
เปิดให้หน่อยดิ
ตำรวจมึงเอาซาเวียมึงเอาเขากลับบ้านได้หมดเลย
ถอยเข้าบ้านแล้วมั้ง
ไปแล้ว
กลับโรงพยาบาลแล้ว
ครบครบหน่อย
ออกเลยตำรวจออกเลย
ตำรวจอย่า
ซาเวียมึงลึกไปแล้วไอ้นุ่มแล้วมึงชนทำเหี้ยอะไร
โทษครับนะโทษครับนะ โคตรเดือด
ไอ้หนุ่มเอ็งลึกไปแล้วไอ้หนุ่มเอ็งลึกไปแล้วไอ้กาเซียนกลับไปกาเซียนกลับไป
ดึงไปพอย
ลึกไปแล้วลึกไปแล้วถอยไปครับถอยไป
โคตรเดือดอ่ะ
มีใครมีรถปะกูไม่มีรถอ่ะ
กูล่วงรถไปที
อะไร
ไปอย่า
หมอ
เขาอย่างนี้อย่ายิงเขาอย่างนี้
ไปด้วย
เฮ้ยเขาด้วยอย่างนี้ดูศพเขา
มีความเห็นว่าไง
เดือดผมว่าเดือดว่ะอันเนี้ยเดือดเลยอ่ะ
หมอไม่เอาหมอไม่
ผมว่าเดี๋ยวซาเวียมาลงที่ตำรวจแน่เลยครับ
ไม่เมื่อกี้ไอ้พอสว่านะที่ลง
มึงเสียกูหน่อย
ไม่อะไรมาสั่งแล้วว่าให้ตำรวจ
พูดเยอะๆตำรวจตะโกนเยอะๆตำรวจ
มึงไปเอากาเซีย
ผมเห็นอยู่มันเป็นมุมที่โดนดึงเว้ยพี่
มันเป็นภาพนี้ไว้พี่ถ้าไม่สู้ก็ตายฟรีอ่ะ
ใช่มันเป็นช็อตโดนดึงเว้ยเมื่อกี้ผมเห็นแล้วตำรวจมันพยายามวิ่งออกอยู่แล้วคือซาเวียก็ไล่แทงอ่ะเข้าใจปะถ้าเกิดเขาไม่สู้ก็คือเขาฟรีอ่ะแค่นั้นอ่ะแค่นั้นเลยมันเป็นจังหวะพัวพันอ่ะแค่นี้ดีกว่าเขาจะออกตำรวจจะออกแต่ซาเวียไม่ปล่อยแต่ซาเวียไม่ปล่อยตำรวจก็ต้องสู้ดิจะมาว่าตำรวจอยากเล่นไม่ได้หรอกก็มึงไปดึงเขาเองอ่ะ เหมือนเราอ่ะ ถูกละ เราก็ดึงโคตรพัวพันเลยว่ะ
แลกรถได้ไหมพี่
โคตรพัวพันเลยว่ะ
อยู่ได้ป่ะศพนะดูดิ
โคตรนัวเพราะว่าแตกไม่เหลืออะไรเลย
ดูดิดูดิเอาไปดูดิ
ไม่
แต่แม่งเสียหมดจริงนะ
เออเสียงหมดของจริงเลยอ่ะเมียกูเมื่อกี้ แต่สไนมุมดีนะ แต่น้อยไปหน่อยกูว่าต้องสักสี่กระบอกป่ะ
พานามาล่าพานามาล่า XV พานามาล่า
ครับน้อง
เขาจบแล้วเขาจบแล้ว reset แล้ว
น้ำสุดยอดครับ
อะไร
เปล่าครับติดตามผลงานครับตรงนี้
ฮะ
สุดยอดมากครับติดตามผลงานอยู่เมื่อกี้ โอ้โหน่าจะคอยน่าจะคอยนะครับเมื่อกี้
ไม่ใช่มึงหรือมึงจะเอาด้วยอีกตัว
ไม่ผมมาให้กำลังใจนะเนี่ย
นี่เอาน้องไปเอาน้องไป
ผมมาให้กำลังใจนะครับเนี่ยไม่ใช่
อย่านะเว้ยช่วงนี้ไม้กูลั่นนะเว้ยมึงระวังกระบาลมึงไว้
ครับผมตรงนี้ผมฝากผลงานนะด้วยครับตรงนี้
เดี๋ยวผลงานกูทำไมมึงต้องฝาก
ไม่หมายถึงว่าให้น้าฝากผลงานด้วยไงเข้าใจไหมน้าจะพูดผิดครับเมื่อกี้ขออภัย
อ๋อโอเคโอเคมึงระวังตัวไว้มึงระวังตัวไว้วันที่มึงตีอ่ะไม้กูจะเข้าไปอยู่ที่กระบาลของมึง
ครับผมจะระวังตัวเป็นอย่างดีครับตรงนี้ เจ้าเดือดอ่ะไอ้เจ้าเมื่อกี้ไอ้เจ้าเกนจิปะ
เกนจิ
เออเดือดจัดเลย
เสียงแม่งอย่างลั่นอ่ะ
เออเสียงโคตรลั่นไหนเจ้า มาแล้ว sorry ที่แตกงานนี้ อุ้ยมีไฟใหญ่ปะเนี่ยงานนี้
พี่แม่งมาช้าไป มาช้าเลยอ่ะ โคตรเดือดอ่ะเมื่อกี้ เขาใส่กันอะ
คืออะไรนะเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาใส่กันเองในบ้านอะ
ใช่เหรอทำไม ทำไมวะ
แบบไอฮิปไอเจลฮิปปี้สั่งว่าแบบเดือดเลยแล้วก็เหมือนพี่ต๊อปก็ขัดมันมั้งแบบก็ขัดกันไปขัดกันมาแล้วก็ต่างคนต่างเดือดอะ
อ๋อก็ใส่กัน
แบบมึงตัวมึงจะพังกูไหมเนี่ยอะไรเงี้ย ผมว่าก็น่าจะตึงอยู่แหละถึงขั้นพี่ต๊อปดูดพอร์ตอะ ฟังอย่างเสียงแกเมื่อกี้
ใช่เหรอเสร็จต๊อปดูดพอร์ตเลยเหรอ
พี่ต๊อปดูดพอร์ตเลยควันเต็มปากเลย
น่าจะแบบระงับอารมณ์ไงระงับอารมณ์ แต่จริงๆกูว่าเด็กๆเขาก็ควรจะฟังต๊อปบ้างนะ ต้องใช้คำว่าพี่ต๊อปสิ พูดผิด
ใช่
เขาโตแล้ว
ไม่แต่
เกียรติเขาหน่อย
แต่เมื่อกี้ผมว่าต่างคนต่างร้อนไปคือไอคลิปอะมันเป็นคนสั่งแผนสั่งอะไรใช่ไหมแล้วพี่ต๊อปก็ขัดมันก็ต่างคน
ไม่เชิงหรอกไม่ใช้คำว่าขัดไม่ได้ใช้ว่าการออกความคิดเห็นแต่ว่าจริงๆการออกความคิดเห็นนะไม่ควรมีอารมณ์ปะปนอยู่ด้วยใช่ไหม
ต่างขัด ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่ากลายเป็นว่าพอออกความคิดเห็นแล้วมีอารมณ์อยู่ด้วยเนี่ยมันจะกลายเป็นคุยกันไม่รู้เรื่องไงถูกปะล่ะ
พี่บินสวัสดีครับ
สวัสดี มึงไม่เล่นอุ้มถนนวะไหวอยู่แล้วไอ้เหี้ยเล่นบ้านตำรวจเยอะเหี้ยพี่ข้ามอ่ะ
ไม่พี่คือมันออกเยอะอ่ะมันออกแบบมันตั้งใจออกอ่ะ
ตั้งใจออกมาถึงว่าฝั่งเขาเหรอ
ใช่พี่มันออกแบบออกหมดเลยแบบไม่เหลือเลยอ่ะ
ไม่บัง ว่ายพี่
อยู่ไหนวะ
ผมอยู่หน้าบ้านซาเวียนอ่ะรอดูเขาไฟสองอยู่ผมดูไฟแรกไปเมื่อกี้
เขาตีเหรอ
ใช่เขาหวดกัน
รถว่างไหม
ว่างเดี๋ยวไปรับอยู่ไหน
ไม่เดี๋ยวพี่ขับไปหาอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านซาเวียเลยพี่อยู่หน้าบ้านซาเวียเลย
โอเค
เดี๋ยวบังมานั่งด้วย คือเขาตั้งใจออกเหรอแบบว่าออกเยอะเหรอ
นั่งสองออกเยอะพี่ มันตั้งใจออก แต่ว่าไม่
พี่ดูไฟเขาก็มงๆนะเอาจริงๆอ่ะ
ใครนะพี่
เสียหรอเขาดูมงๆไงไม่รู้
เขาดูไม่อยากเล่นอ่ะ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
เขาดูมงๆอ่ะพี่ดูไฟแล้วมันแปลกๆไม่รู้เพราะอะไรมันแต่มันแปลกอ่ะยังไม่ได้กัน
เหลือคนเดียวเลยพี่เมื่อกี้มันบัฟไม่หยุดเลยจนเพื่อนมันมาปาดอ่ะ
บัฟแล้วกูนั่งฟังอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้บัฟคนเดือดอ่ะ
มันไม่รู้มันเป็นบ้าบางพี่ผมไม่ได้อะไรกับมันเลย แต่มันพูดของมันเองหมดเลยนะพี่แบบว่าทั้งแบบ จะเล่นต่อจะอีก100 ล้านนู่นนี่นั่นมันพูดของมันเองหมดเลยพี่ มันน่าจะอยากเล่นต่อ
กูตามมึงดูน้อง ไปตามไปดิก่อน กูโทรบอกตามมา บังล็อกรถเลยบัง จอดล็อกรถเลยค่อยเผา ล็อกรถด้วย ล็อกรถด้วยพี่ล็อกรถด้วย
พี่ว่าวันนี้ครับพี่
สวัสดีน้อง
ไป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 เร็ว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 
ไฟแรกเป็นไงวะ
โดนเลยกาเซียมันเล่นแปลกๆเว้ยพี่มันเล่นเหมือนมงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะมันมงอ่ะผมรู้สึกว่ามันมงอ่ะแค่นั้นอ่ะพี่
มีรถ NTR วะ
ระวังอย่าไปขวางเขา มีการบ้งบ้างกัน
ผมยิงเอง
ไม่อันนี้ตู้
มียิงเขาทำไมอ่ะ
คันนี้รถตู้
เอาก็แม่งบอกว่ากินนี่เหมือน KFC มันแอคอ่ะแม่งเลย
ไอ้โต้ จอดดิ ไอ้โต้มึงล็อกรถเลยรถว่างหนึ่งขึ้นมาน้องล็อกรถเลย เดี๋ยวเขาไปพาเอา
ส่งมาส่งที่นี่ก็ได้มั้งถ้าไฟเสร็จแล้วอ่ะ
นี่เดี๋ยวพี่บังคุยกับเด็กพี่หน่อยพี่ เด็กพี่ไปยิงเขาเนี่ยพี่บัง
ใครอ่ะมีใครอ่ะ
ว่าไงพี่โต้ง
ยิงซาเวียดิเมื่อกี้ พี่ตู้
ซาเวียเลยเหรอ
เออยี่ตู้โคตรเดือดอ่ะ
โอเคโอเค
ใส่กันแล้วปะ
ไม่ใส่แล้วเหรอ ไม่ใส่แล้ววะหามุมดีๆดิคอน
โอ้ สายจัดคนนี้
นี่เออหลังสะพานเลยจอดหลังสะพานเลยจอดหลังสะพานเลยเออจอดนี้จอด
ว่าไงครับ อยู่เรเบลมีลายฟ้า ดู GC ตี
จอดเฉยๆดิไอ้เหี้ย มึงอยู่เฉยๆอ่ะมึงเอามือออกจากคีย์บอร์ดเลย
จะกลับรถให้ เผื่อจะลงดู
ไม่ซูมได้มันซูมได้มันซูมได้อยู่ เดี๋ยวรอเขาลงก่อนเดี๋ยวค่อยลง มึงเชื่อไหมไม่การเอาศพทิ้งน้ำแน่นอนงานนี้
พี่ใช่ไหมว่าซาเวียเกิน
การเซียมันเล่นเหมือนมงอ่ะเอาจริงว่าโต้
มันเล่นเต็มที่แล้วดีกว่าพี่อย่าใช้คำว่ามงดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันเล่นปืนบนรถเยอะไปอ่ะ
เพราะมันมีรถเยอะไง
น่าคิดว่าชนะกันที่ปืนบนรถหรือเปล่า
คนไม่เคยมีรถก็อย่างนี้แหละปะพี่ว่า
อันนี้ก็จริงนะ
แรงนะ
ไม่พูดกันตรงๆเพราะเขาไม่เคยเล่นไงพอเขามีรถเขาอยากเล่นไงมึงเข้าใจปะ
แล้วประชาชนก็จะบอกว่าเวทนากูอีกแล้วมาตีกันตรงนี้กูขนเห็ดอยู่
ไอ้รถกูพัง
โคตรเยอะพี่เห็นปะ
พันโลอ่ะ ลงแล้วมันลงแล้ว
เอางี้ไปดูแบบชั้น2ได้ปะ
ไปดิ
อยากได้เสียงอ่ะ
แต่มันมี EMP อ่ะเดี๋ยวกูขับเองคอน
อยากได้ยินเสียงแบบพะโลเซ็กเลยอ่ะ
เสียงแบบออสโมอ่ะ
ออสโมเมติกดีกว่าพี่ แม่งจอดเนียนเลยขับพุ่งไปในไฟเลย
ไอ้สัตว์ข้ามไปหมดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ข้ามไปเลยเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปทะลุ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 อย่างเดียวทะลุขึ้นไปทะลุขึ้นไปเสียงมันไม่ไหวกูทะลุขึ้นไปทะลุขึ้นไปตายตายควายทะลุขึ้นไป มันตายเยอะมันตายเยอะทะลุขึ้นไปไปถึงบ้านมัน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 
ไปถึงบ้านมันมันอยู่ตรงขอบมันอยู่ตรงขอบมันอยู่ตรงขอบ
ไปถึงบ้านมันตามมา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 
รถ
ยืมรถได้
ดันไปบ้านมันสวยไอ้ควาย
เสียงเหมือนบ้า
ไอ้ควาย
อุ้ย อย่างนี้เดือดนะอย่างนี้มีน่ามี EP 2นะ อย่างเงี้ย ตรงนี้เลยพอมันจะชนะมันตรงนี้เลย
เดี๋ยวมันไม่เคลียร์เลยนะตรงเนี้ยดูดิมันดันไปหมดเลยอ่ะ
ดันไปไหนอะซาเวียบอกดันไปไหนอะ อะเอ๋
ขยับมาขยับมาขยับมา ชั้นสองไปตู้เออขึ้นไปชั้นสองดีกว่า
เอาเพื่อนก่อน GC มาเพื่อนก่อน
ลงจือนะ
เสียงหาย ถือต้องเปลี่ยนปืน ถือต้องเปลี่ยนปืน
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ถือต้องเปลี่ยนปืน
ทำที่อะไร
ถือต้องเปลี่ยนปืน ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยกาเสียไม่พูดแล้วเหรอไม่พูดแล้วเหรอ
เหี้ยกา
ไม่พูดแล้วเหรอไอ้ตอน กูถามว่าไอ้เหี้ยตัวไหนถามว่าเสียงกูไหวกับมันหรือเปล่าอ่ะมันไม่พูดแล้วเหรอไอ้ตอน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกาเสียวไอ้ตอน เหี้ยกา
เหี้ยโง่ไอ้ควาย
เหม็นสาบเผาสู้พี่ทำเหี้ยอะไรพี่ทำเหี้ยอะไรไปข้างในมีข้างในมี อะไรวิ่งเหรอ
มันไม่โดนไฟหรอ
ไอ้ตอน ไปไหน ไปไหนไอ้ตอนไปไหน เฮ้ยข้างหลังเยอะข้างหลังเยอะ
แม่งไม่โดนไฟเหรอวะ
เออเดี๋ยวเหี้ยคนเดือดเลยสัตว์ ไม่กาเซียมันดูน้อยจังวะ
เออเมื่อกี้มันยังเยอะอยู่เลย
เออ
เยอะผมบอกแล้วมันเล่นกลุ่มรถเยอะมากพี่
ตรงนี้คนนึง
เสียน่ะ
อย่าเหี้ยอะไรตรงนี้คนนึงหนึ่งหนึ่งบอกเพื่อนตรงนี้คนนึงหนึ่งหนึ่ง
พี่ลองดูตรงนี้ดิไม่ใช่ไม่มีรถโอซีกาเซีย
มันจะหนีพี่
กาเซียไหม
เออว่ะจริงของมึง
ปืนมันรีบออกวะ
เลย
ไอ้มึงวิ่งโป่งไม้ทำเหี้ยอะไร
ว้าวไอ้ควายเหี้ยเลย
ยิง
เก่งมากครับ
ไอ้เหี้ย ใต้ตีตลอดชาติเยอะๆมันจะมงมันจะเอาโซ่มันจะเอาโซ่
ตายดิ
เหี้ยกดผิด
ดูดัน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 
พี่
สวยโคตรฟรีไอ้เหี้ยฟรีจัดเลยตัด
อะไรชุบเหี้ยอะไรมึงไอ้โง่
จะหนีไปไหนสัตว์ ไปไหนแล้ว
โง่จัดไอ้เหี้ยโคตรฟรีอะทำอะไร
เหี้ยมันเกิดมันเกิดมันเกิดยังโง่เกิดยังโง่เกิด ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
มันเล่นแบบหม่งหม่งปะวะหม่งเกิน
ใจเย็นเลยมึงปัญญาอ่อน
มันโนไอ้เหี้ยมันโนว่าพวกกูเก่งไอ้เหี้ย
ล้ม
แพ้สัตว์
คิมข้างบน
เขามีแต่มโนว่าตัวเองเก่ง
เออคืออะไรวะมโนพวกกูเก่งสุดท้ายแพ้คืออะไรวะ
จังหวะพัวพัน
ข้างหลังยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิ
จังหวะพัวพันหน่อยน้องไม่เป็นไรหรอก
เอาไอ้นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยผมขอดิ
เดี๋ยว
เท่มากครับพี่
ไอเฮียนี่ไอเฮียโง่จันล้วงฟอร์มล้วง
ยิงดิยิงดิ เชี่ยตายตี
นี่มันดูน้อยจังวะเพราะอะไรวะ
ไม่ใหญ่เลยไม่ใหญ่เลยไอ้ผมไปตายตีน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 ตายดิเหี้ย กี่ชาติก็กากเหมือนเดิมเหี้ย
ใครบอกไปพวกมึงแข่งเหรอบอกกูทีนี้เหี้ย
พี่บินมันด่าไปอ่ะ
เชื่อเดือดวะมันวะ
คือบอก
มีเซ็นรถมีเซ็นรถเองมีเซ็นรถเองแล้วมารวมมาใกล้ๆกัน
คือโหดอ่ะ
เก่ง
ใกล้ๆกันไว้มาใกล้กันมาใกล้กัน
กูยังหาไก่ก็ไม่ได้
วอไว้คอติต้า วอไว้ตรงคอติต้าสีชมพู
ว่านะมีคนโดนใบแน่
ทำไมวะ
บับชื่อ พี่รู้ครับพี่ โดนผิดครับ
เยี่ยตุ้มสัตว์
พอโฟกัส
เขาห้ามบัฟถึงคนที่โดนใบ
รถยัง
ใช่เหรอ
ชื่อเวงอ่ะคนที่ชื่อเวงอ่ะใช่ห้ามบัฟถึง
สัตว์ไอ้เหี้ยตัวไหนบอกเสียงกูไม่ไหวอ่ะเสียงกูยังไม่หายเลยไอ้เหี้ยกาเสียงเหี้ยกา
หมดแล้วก็ไปเตรียมรถเลยนะไปซ่อมรถไปอะไร
เท่มากครับพี่
มันจะเกินนะพอมันจะเกินเสียงมาเลยนะพี่เห็นไหมเมื่อกี้
มาต้องมีทีซ่อมรถ
เขย่าจิตอ่ะ เสียงเหลี่ยมเขย่าจิตอ่ะ
XV แข่งขึ้นมาก มึงมองยังไงว่าแข่งขึ้นมากวะคนดูก็เล่นเขาก็เล่นเหมือนเดิมอ่ะ ผมว่าเขาก็เล่นเหมือนเดิม แข่งขึ้นมากยังไงวะผมงง ผมรู้สึกว่าเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยผมว่าคนที่เปลี่ยนอ่ะคือกาเซียสไม่ใช่ซาเวียครับ คนดูดูยังไงเนี่ย <laughs> ผมว่าเขาก็เล่นเหมือนเดิมนะแต่คนที่เปลี่ยนอ่ะคือกาเซียสครับกาเซียสเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กูยังงงเลยเนี่ย
กูมีกล่องเรือมึงวะ ลองดิ
คนไม่ครบไหม GC ไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่ามันน้อยอ่ะมันน้อยอ่ะ มันน้อยคือเมื่อกี้มันเยอะเว้ยแล้วอยู่ดีๆมันก็น้อยอ่ะเนี่ยมึงดูดิ
เช็ครถหมดยังอ่ะเช็ครถหมด
คนมือว่างโคตรเยอะอ่ะคนดูมึงเห็นปะ
เพื่อนมันไปเพื่อนมันมูไปแล้วเพื่อนมันมูไปแล้วเราช้าไป
เนี่ยคนมือว่างโคตรเยอะเลย คือแบบมันเล่นงงเว้ยการเสียอ่ะ
แต่คนมันน้อยจริงเนาะพี่บินเนาะ
เออใช่ปะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรวะไอ้เหี้ยมันเล่นเหมือนมงอ่ะ
ถ้ามันเล่นหม่งนะบอกเลยมันสวยนะเมื่อกี้มันเริ่มพูดแล้ว GC อ่ะเห็นมาซาเวียมันพูดไปกับพี่
ไปเราไปดูใกล้ๆดีกว่า แต่จริงนะพี่ว่าไอ้เรื่องที่เขารถเยอะมีผลเว้ยมันทำให้เขาแบบอยากเล่นรถเยอะซ่อมรถแป๊บนึง
เฮ้ยมัน ผมว่า ซาเวียเขาแอบหวั่นอยู่นะเขาตามพวกตึงๆกลับมาเล่นอ่ะ
ยังไงอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้มีเสียงพวกไอ้ตั้มพวกไอ้ฮิปอ่ะ
ปกติถ้าสมมติมันตีกับ NTR ตีกับดูไว้ใช่ไหมมันจะสับคนที่แบบ
คุยกับมันอยู่
พร้อมมามันมาช่วยเลยของเต็มๆอ่ะ
ไอ้ตั้มมันบอก
ผมโดนมาแล้วพี่ผมโดนมาแล้ว
ใช่เหรอ
รออะไรอ่ะพอ
มันบอก
มันสับคน
เขาตามเขาเรียกไอ้ตามมาช่วยพี่แล้วผมอยู่ทบ
ใช่เหรอ ติดทหารเหรอไอ้ฮิปอ่ะ
มันติดทหารอยู่ไอ้คนตั้มอ่ะ
คนตั้มเหรอ
ที่เสียงมันสั่งอยู่
มันแบบมันพร้อมแบบตามทุกคนแบบกลับมาถ้ามีเรื่องต้องเอาสุดจริงๆอ่ะ สุดแพ้ไม่ได้อ่ะพร้อมเลยแหละซาเวียของแน่นด้วย
มัวมาเล่นบ้านอีกไหมรอบนี้
เหมือนเดิม
ไม่หรอมั้ง
เพราะมีประชุมเขาบอกเล่นให้เล่นบ้านแต่แบบให้เล่นกำพัดมาเลย
จบปะจบปะ
จบไหมพี่คนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ขับรถโคตรเหวออะเลยไอ้โจ้ขับรถเหวอจัด โคตรงงอะขับรถโคตรงงอะเลยไอ้โจ้ มึงไม่ใช่ปะ
ใครว่าแล้วบอก
เอดีไม่เจอ
เอาชิบหายแล้วนะขับด้วยว่ะ
นะคันนี้
กูคิดว่าเมียกูขับนะขับด้วยว่ะชิบหายแล้ว
ไอ้บินนะด่านะ
ผมแค่บอกว่าขับรถเบื่อเฉยๆครับ
ไม่ครับไม่บิลลี่
อะไร ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ชัดเจนเลย อ้าวสวัสดีครับ
นะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยไอ้ใหญ่
โอ้ยปวดหลังว่ะกูอยากกระทืบปากคนอ่ะแบบ ทืบข้างนอกอ่ะกูพูดตรงๆเลย อะไรอย่างเงี้ย สายต้องสอนให้แม่งรู้หน่อยแล้วมั้ง
บังเลยครับ
ต้องเคลียร์ OC ว่ะอย่างเงี้ย
บังเลยครับ เย้ขับรถชนเฉย แล้วชนปั๊มด้วยชนอะไรไม่ว่า ซาเวียมันจะเล่นบ้านอีกเหรอวะยังจะเล่นบ้านอีกเหรอวะ
ใช่พี่